เพิ่นได้บอกความจริงผมกับน้องแล้วครับพ่อ
มันจะบอกความจริงว่าจังไง
บอกความจริงว่าจังได้ลูก
ความจริงหยัง ความจริงหยัง
เจ้ามีความจริงอย่าง ในมือนี้ เว่าความจริงให้พ่อฟังทั้งเบิด
พ่อครับ บอกผมกับอ้ายได้บ่ครับ ขั้นสิไข่ไปตามเรื่อง มาเครื่องใจ ยันพอดา
ดูไปแก้ตัวว่ายังไง
อยากถามเรื่องมารดาเท้าตามหาหากบ่พอ สิงอบ้านย่านพอสั่ง
มันว่าเป็นความจริงเนี่ย
พ่อเอ๋ยคิดอยากถามเรื่องคัง เข้าอดีตความเป็นมา
มึงจะบอกหยัง
ว่าอาเฮียงคือมารดา แม่นพอสั่งเอียง อัน
มันหูเรื่อง
มารดาเอ๋ยมารดาเท้า เข้าไก่เมืองภาคลูกอ่อน ตั้งแต่ก่อนพอเป็นหยังจังบ่เว้า แม่นอำไว้ เรื่องเอียงเอ้ยนพอเอ้ย